หลายๆท่านนะครับกำลังประสบปัญหาช่องว่างระหว่างฟันนะครับ ปัญหาเหล่านี้เราเรียกว่าฟันห่าง อาจจะทำให้สูญเสียความมั่นใจนะครับ สิ่งเหล่านี้จะแก้ไขอย่างไร เดี๋ยวมาชมคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับ ผมทันตแพทย์ณัฐวุฒิ พารักษ์นะครับ เป็นทันตแพทย์ประจำ Plus Dental Clinic ครับผม ฟันห่างเนี่ยก็คือเป็นฟันที่มีช่องว่างระหว่างซี่ฟันด้วยกันเองนะครับเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากมีขนาดของฟันที่มีเล็กกว่าปกติกว่าขากรรไกรนะครับ ก็จะเกิดฟันเหล่านี้มันก็จะห่างออกจากกันครับผม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยฟันห่างเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องถอนฟันเพิ่มนะครับ ปัญหาของคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีช่องว่างทำให้เกิดสูญเสียความมั่นใจ ทีนี้เราจะต้องทำยังไงก็คืออาจจะมีการดึงรวบฟันให้เกิดการชิดกัน ไม่จำเป็นต้องถอนฟันออกนะครับ การถอนฟันออกไปยิ่งทำให้ฟันห่างยิ่งขึ้นครับผม ฟันห่างด้วยแล้วก็มีการยื่นหรือเหยินด้วยนะครับ เราก็ต้องแก้ไขโดยการวินิจฉัยก่อนว่าการยื่นของขากรรไกรเนี่ยมันเกิดจากอะไร เกิดจากพฤติกรรมของเราหรือไม่นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยฟันห่างแล้วยื่นด้วยส่วนใหญ่ก็เกิดจากพฤติกรรมในวัยเด็ก เช่นชอบดูดนิ้วนะครับ มีลิ้นมาแตะบริเวณที่ฟันหน้าขณะกลืนอาหาร เราก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านี้ก่อนนะครับ เราถึงแก้ปัญหาฟันห่างและฟันยื่นได้ แต่ถามว่าพอเราแก้ปัญหาพฤติกรรมเหล่านี้แล้วเนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นหรือจำเป็นในการถอนฟันก็ต้องขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยช่องว่างเหล่านั้นนะครับ ว่ามีมากหรือน้อยเพียงใดครับผม หากคนไข้นะครับมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อสอบถามได้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe นะครับ เราจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารทางทันตกรรม และครั้งหน้าหมอมีข้อมูลเกี่ยวกับทันตกรรมดีๆมาฝาก อย่าลืมติดตามกันนะครับ